สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้กสิพาพี่น้องครับมาเปิดราคาควายนะครับ คือเก่าเช่นเคยนะครับอยู่หน้าคอกหน้ารักครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับคอกควายพ่อยูครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับผมนะครับมื้อนี้พอเพิ่นว่ามีควายมาเปิดแบ่งพี่น้องเขาอยู่สองรายการนะครับผม
สองรายการ
นะครับผมนะครับเป็น ชุดแรกนี่เป็นโคมแม่ลูกนะครับ
เป็นโคมแม่ลูก
เดี๋ยวมาถามรายละเอียดกันกับตัวแรกนะครับผมนะครับผมนี่นะครับผมแม่นเสืองนะครับ
แม่เพิ่นชื่อว่าบัวเงินครับ
แม่บัวเงินนะครับ
ลูกเพิ่นอันน้องปุ๋ยครับสาวปุ๋ย
ลูกตัวเมียเนาะครับ
ตัวเมีย
พี่น้องครับผมเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับผม ทรงลูกเด็ดขาดกับแม่นี่เบิ่งครับพี่ซ้ำแม่แล้วครับลูกสาวเพิ่นยังน้อยๆอยู่ครับผมนะครับแม่มันสูงไรปานใดครับ
132บวกลบครับ
132บวกลบนะครับลูกสาวเพิ่นได้เดือนครับ
ลูกสาวเพิ่นได้5 เดือนครับ
นะครับลูกสาวเพิ่นนะครับได้5 เดือนนะครับตอนนี้สถานะแม่เพิ่นเหลือท้องแล้วนะครับ
ครับท้องครับมันเพชรอีสานได้3 เดือนกว่าแล้วครับ
โอ้ทับกับเพชรอีสานไว้3 เดือนกว่านะครับผมนะครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผม
เรียบร้อยไปเศร้าเรียบร้อยแล้ว
นะครับถือว่าโคมนี่โคมท้องครับซื้อ2ได้3ครับผมนะครับซื้อ2ได้3นี่เปิดราคาไปหลายเป็นไหนครับ
87,000ครับ
87,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับผม
87,000 บาทเท่านั้นครับ
ถือว่าราคาเกษตรกรครับพี่น้องครับผมราคาดีครับ 87,000 บาทนะครับพี่น้อง3หัวใจเด้อครับผมนี่ นะครับผมนะครับ
ต่อรองได้อีกรวมส่งพร้อม
ราคาต่อรองได้แล้วครับที่สำคัญรวมส่งนะครับ
ครับ
นะครับพี่น้องครับผมนะครับเบื้องลูกสาวเพิ่นนะครับขนาดลูกพ่อบ้านนะครับยังซ้ำนี่ครับพี่น้องครับผมอีซ้ำแม่แล้วครับนะครับ ถือว่าแม่นี่ส่งลูกดีเด็ดขาดครับผมนะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าตารายละเอียดหน้าเขาเพิ่นครับพี่น้อง นะครับตาแต้มแก้มจ้ำครับวงเขากว้างครับพี่น้องครับผมนะครับวงเขากว้างโคนเขาควายใหญ่ครับพี่น้องนะครับผม นะครับเบื้องเอาอ่องคอเอิกบักพร้าวใหญ่ครับคอแข้งคอขาใหญ่ดีครับพี่น้องตัวนี้นะครับที่สำคัญก็คือความอ้างความลึกของเพิ่นครับแม่นี่ครับผมนะครับแล้วกับผลงานเพิ่นนี่ถือว่าเห็นเนี่ยเด็ดขาดครับพี่น้องเห็นหรอกนะครับลูกสาวเพิ่นนะครับโดยรวมเราบ่มีตำหนินะครับ
มีตำหนิครับรับประกันตำหนิรับประกันท้อง
แล้วก็ที่สำคัญก็รับประกันท้องให้ครับพี่น้องลูกสาวหูนะครับผมนะครับเบิ่งเอา ท้ายสูงที่ซ้ำแม่แล้วครับพี่น้องนะครับท้ายดีหางสวยครับดากมนดีครับแม่เพิ่นก็หางงามดีครับพี่น้องเบิ่งเอาพลังน้ำนมถือว่าสุดยอดครับผมนี่นะครับผมแม่ลูกซื้อ2ได้3แม่เพิ่นสูงอยู่132บวกลบนะครับผม
ครับ
นะครับ
132บวกลบ
ตอนนี้แม่กับสถานะท้องได้
ท้องได้3 เดือนกว่าแล้วครับ
กับเพชรอีสานครับพี่น้องครับผม
เพชรอีสาน
ลูกสาวได้5 เดือนถือว่าส่งลูกดีนะครับแม่นี่ครับผมนะครับ เบิ้งเอานะครับเปิดไว้ในราคาพี่น้องไปต่อได้ครับราคาเกษตรกรนะครับผมแบ่งปันเขา
ครับ
ไว้แค่
87,000 บาท
ครับ 87,000 บาทราคาต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้รวมส่งพร้อมครับ
ครับพี่น้องครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกับตัวที่สองครับพี่น้องครับผมนะครับตัวที่สองตัวนี้แม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นชื่อว่าจั่งใดครับ
แม่บัวบานครับ
แม่บัวบานครับพี่น้องครับผมแม่บัวบานนี่สถานะมันเป็นไงครับ
สถานะเพิ่นพร้อมผสมแล้วครับ
โอ้เป็นแม่แยกลูกพร้อมผสม
แม่แยกลูกครับ
นะครับเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูง130บวกลบครับ
130บวกลบพร้อมผสมก็คือตรวจภายในให้แล้วนะครับ
ตรวจภายในให้เรียบร้อยแล้วครับ
ถือว่าพี่น้องบ่ต้องกังวลครับเพราะว่าเฮาก็ตรวจก่อนส่งทุกตัวนะครับพี่น้องครับผมนะครับผมถือว่าหมอเพิ่นว่าใกล้ขึ้นแล้วนะครับผมอีกบ่โดนนะครับพี่น้องครับผมจุดเด่นๆแม่นี่คืออัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับตาแต้มครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเฮาไว้หลายปานใดครับ
49,000 บาทเท่านั้นครับ
49,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับผมควายหลักสี่นะครับผมนี่ควายใหญ่ๆจังซี่ครับพี่น้องนะครับผมเบิ่งใส่คนนะครับพี่น้องครับผมควายแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่จังซี่เปิดไว้ในราคาถือว่าแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยง 49,000 บาทเด้อครับพี่น้อง
49,000 บาท
นะครับเบิ่งครับหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่นครับตัวนี้ ตาแต้มบักใหญ่ครับพี่น้องครับผมนะครับวงเขาสวยนะครับวงเขาสวยครับพี่น้องเบิ่งเอาคออ่องครับพี่น้องคอสามอ่องพุ่นนะครับผมนะครับเอิกมะพร้าวใหญ่คอแข้งคอขาดีนะครับกีบเล็บกีบเท้าถือว่างามแบบธรรมชาติของเพิ่นนะครับกำไลคาดหลังนี้ครับพี่น้องครับผมนะครับโครงสร้างโดยรวมก็ถือว่าเป็นควายสายอ่างนะครับยาวแล้วก็อ่างนะครับท้ายดีหางสวยครับพี่น้องเนื้อหนังดีหนังหนาซาใหญ่ครับควายตัวนี้นะครับจูงมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผมครับแม่ที่สองนี่ก็คือเป็นแม่แยกลูกพร้อมผสมนะครับใกล้สิได้ผสมครับพี่น้องเอาองซี่ไปได้ผสมเลยครับพี่น้องครับผมนะครับไปรอจับสัตว์เพิ่นจักน้อยพี่น้องก็เซิงเอาครับมักตัวใดก็เซิงพอนั้นครับก็สิเป็นค่ารายบาทก็นี่ครับพี่น้องเปิดไว้ให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงต่อมีกำไรครับราคาเกษตรกรนะครับสำหรับแม่นี่นะครับแยกลูกพร้อมผสมมีลูกมาแล้ว2ตัว
มีลูกมาแล้ว2ตัว
ครับส่วนสูงก็อยู่130บวกลบนะครับผมนะครับเปิดแบ่งในราคา
49,000 บาท
ครับ 49,000 บาทครับพี่น้องครับผมราคาต่อรองกันได้รวมส่งนะครับมักตัวใดโทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องนะครับผู้ใดสะดวกก็เข้ามาเบิ่งเอาตัวแท้ก็ได้ครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับผมนะครับควายงามๆราคาเกษตรกรคือเก่าครับมื้อนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผมฝากติดตามคลิปใหม่ๆคือเก่านะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ